เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม Copy Text File ด้วยภาษา C กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการทำไมไม่ปริ้น F นะครับผม คลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการเเขียนตัวโปรแกรม Copy ตัว text file ด้วยภาษา C กันนะครับ อ่ายังไงก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ โอเคนะครับผมก็มาอยู่ในขั้นตอนแรกนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะทำการสร้างตัว text file นะครับ ซึ่งไอไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ต้นฉบับที่ใช้ในการ copy ไปยังตัว text file อีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาสร้างกันก่อนนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็เปิดมาที่โฟลเดอร์ my project ของผมนะครับ ผมก็คลิกขวานะฮะแล้วก็มาเลือกที่ new นะครับอ่าซึ่งไอตัวโฟลเดอร์โฟลเดอร์นี้ผมยังไม่สร้างอะไรนะครับอ่าผมจะสร้าง text file ก่อนนะครับ ก็คลิกขวามาที่ new แล้วก็มาที่ตัว text document นะครับ ก็อ่านี้เข้ามานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อ่าผมไปตั้งชื่อว่า first แล้วกันนะครับอ่า first นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์นี้นะครับผมแล้วก็เขียนข้อความเข้าไปนะครับอ่ะ ข้อความอะไรดีเนาะโอ้เอาผมเอาเป็น Ohio World แล้วกันนะฮะ อ่า Ohio World แล้วกันนะครับผมจากนั้นก็กด อ่า save นะครับ แล้วก็ปิดเอาไปเลยนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการสร้างไฟล์ อ่าเป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม หลังจากที่เราสร้างตัว text file เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาสร้างโปรเจกต์ ในตัว ไอ ดี อี นะครับผมอ่า ตัว ไอ ดี อี ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ อ่านะฮะ ซึ่งตัว ไอ ดี อี ที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัวของ Dev C plus plus นะครับ อ่าผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นก็ทำการสร้างไฟล์นะครับ วิธีการสร้างไฟล์นะครับ ก็คลิกมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ มาที่ new นะฮะ แล้วก็ มาเลือกที่ source file นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อืม นะฮะ อ่า ก่อนทำการเซฟนะครับ ผมก็เขียนโครงสร้างภาษา C ก่อนนะครับ ผมก็เป็น sharp include นะครับ stdio.s นะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันหลักนะครับ เป็น main อ่านะฮะ จากนั้นก็กด Ctrl S นะครับทำการเซฟนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า copy แล้วกันนะครับ จากนั้นก็จะมาเลือกผมเลือกเป็น .c นะฮะ อ่ะจากนั้นก็กดทำการเซฟนะครับ อ่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม อ่า เป็นการเซฟไฟล์นะครับ สร้างโปรเจกต์แล้วก็เซฟไฟล์นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เขียนโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับผม ผมจะต้องอตัวโปรแกรมที่ผมจะเขียนเนี่ยก็คือโปรแกรม Copy text file นะครับผมและต้องมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ผมจะใช้นะครับ ก่อนที่ผมจะใช้ฟังก์ชันนี้ผมจะต้อง import ไฟล์ตัวหนึ่งเข้ามาทำงานด้วยนะครับ ไฟล์ที่มีชื่อว่าตัว standard library นะครับ หรือที่เรียกว่า stdlib นะครับ ผมก็เขียนว่า in include นะครับ include std lib นะฮะหรือที่เรียกว่า standard library นะครับอ่าก็ import เข้ามาแบบนี้นะฮะอ่านะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เรา import ตัวตัวไฟล์ library อีกตัวหนึ่งเข้ามาทำงานแล้วนะครับ ก็จะมาทำการประกาศตัวแปรกันนะครับตัวแปรที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวแปรนี้ไฟล์เนาะแล้วก็อันนี้เป็น pointer นะครับ ก็จะเป็นไฟล์แรกนะครับ ก็จะเป็น เอฟ พี วัน แล้วกันผมตั้งชื่ออย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไฟล์ตัวที่ สอง ก็เป็นตัว เอฟ พี ทู นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวแปร character นะครับผมจะให้เป็นตัวแปรที่มีชื่อว่า file name นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวนี้จะเป็น array นะครับอันนี้ผมเป็นร้อยนะครับ แล้วก็เป็นตัว สี่ นะครับนี่นะครับผมประกาศตัวแปรไว้ สี่ ตัวนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ หลังจากที่ผมประกาศตัวแปรทั้ง สี่ ตัวนะครับในส่วนถัดมานะครับผมผมก็จะทำการแสดงข้อความทางหน้าจอขึ้นมานะครับผมว่าให้ enter ไฟล์เนาะ file name to open นะครับแล้วก็ใช้ตัวฟังก์ชัน scanf ในการรับค่าเข้ามานะครับอันนี้จะเป็น percent s นะครับเราจะเอาค่าไปเก็บไว้ที่ตัวไฟล์ name เขียนเร็วเกินไฟล์ name แบบนี้นะฮะอ่ะนะครับ อันนี้ผมก็จะทำบรรทัดที่ เจ็ด แปดเนี่ยผมทำการรับค่าไฟล์เป็นชื่อไฟล์ที่ผมจะทำการเปิดนั่นเองนะครับก็เขียนประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะครับผมหลังจากที่ผมรับค่า input ชื่อไฟล์เข้ามาแล้วนะครับผมผมก็จะทำการเปิดไฟล์นะครับซึ่งคำสั่งเปิดไฟล์นะครับผมผมก็จะนำตัวแปรนี้มาเขียนนะครับผมก็คือ เอฟ พี วัน เท่ากับฟังก์ชัน fopen นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เรารับค่าเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมก็คือไฟล์ไฟล์ name เนาะโอเคแล้วก็ตามด้วยโหมดนะครับผมอันนี้คือโหมด R นะครับก็คือการอ่านไฟล์นะครับ read นะครับผมจากนั้นผมก็จะเขียนเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ดัก error นะครับผมก็ใช้ if statement นะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟังก์ชันไม่ใช่ฟังก์ชันตัวแปรนะครับ เอฟ พี วัน นะครับถ้า เอฟ พี วัน เปิดไม่ได้ก็คือเท่ากับ null เนี่ยจะให้มันแสดงข้อความทางหน้าจอว่า sorry Sorry อ่า I can uh, I can open this file แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์เนาะอ่า แล้วก็ตัวแปร แสดงใช่ไหมก็คือ file name นะครับ อ่านะฮะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ออกจากไฟล์ก็คือ exit อ่า นะครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นอ่า อ่าคำสั่งในการเปิดไฟล์นะครับอ่าพอเข้าไปในไฟล์นะครับผมอ่า ถ้ามันเข้าไปในไฟล์ได้มันก็จะไม่มี error มันก็จะไม่มีข้อความอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันมี error เมื่อไหร่เข้าตรง if เนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความว่า sorry I can open this file ก็คือไม่สามารถเปิดไฟล์ได้เองนั่นเองเอ๊ะได้นั่นเองนะครับโอ้ยลิ้นพันกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับผมจากนั้นก็ลองมาทดสอบกันก่อนนะครับผมว่า เปิดไฟล์ได้ไหมนะครับผมลองรันดูนะฮะ อันนี้ผมจะเอาเข้าไฟล์ได้ก่อนนะครับ ไฟล์ผมชื่ออะไรนะ first ใช่ไหมโอเค นะฮะลืมเกือบลืมนะครับ F I R S T เนาะแล้วก็ dot ใส่ dot txt เข้าไปด้วยนะครับ อ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเปิดไฟล์ได้นะครับผมอ่าทีนี้ผมจะลองใส่แบบเปิดไฟล์ไม่ได้นะฮะอ่าผมใส่เป็นอะไรดี อ่า อ่า นี่แหละแต่ไม่ใส่ dot txt นะฮะ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคำว่า sorry I can open this file first นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่านะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากที่ทดสอบการเปิดไฟล์ไปแล้วนะครับผมผมก็จะมาเขียน ฟังก์ชัน ไม่ใช่ฟังก์ชัน เขียนคำสั่งการรับข้อมูลนะฮะเป็นไฟล์ตัวที่สองนะครับก็ เขียนคล้ายๆบรรทัดที่เจ็ดแปดนะครับผมก็ printf นะฮะ enter อุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันดีกว่านะฮะ enter file name to page นะฮะอ่า เนี่ยจะเอาไฟล์แรกมาวางไว้ที่ตัวนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะทำการ รับชื่อไฟล์เข้ามานะครับ เป็น สแกน scan f แล้วก็ percent s นะฮะแล้วก็ตัวแปรเหมือนเดิมนะครับก็คือไฟล์ name นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะพอรับไฟล์มาแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดไฟล์เหมือนกันนะครับคล้ายๆบรรทัดที่ สิบถึงสิบสาม เลยนะฮะอ่าก็เอาตัวแปร เอฟ พี ทู มานะครับทำการ open ทำการเปิดเข้าไปในไฟล์นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์ ไฟล์ name นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนโหมดตัวนี้เป็นโหมด R นะครับ เป็นโหมด writing นะครับอ่านะครับผมจากนั้นก็เช็ค error เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ if เนาะ if แล้วก็ เอฟ พี ทู ถ้าเปิดไฟล์ไม่ได้นะครับ เท่ากับเท่ากับ null เนี่ย ก็จะให้ขึ้นคำว่า sorry open อ่าผมก๊อปมาเลยดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็วนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมรวดเร็วเหลือเกินนะฮะก๊อปมา โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมทำการเข้าไปในไฟล์ตัวที่ สอง เพื่อจะทำการเขียนนะครับในลำดับต่อมาเนี่ยผมจะทำการ copy ไม่ใช่ copy สินำข้อมูลในไฟล์ต้นฉบับมาไว้ในไฟล์ตัวที่สองนะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอเว้นบรรทัดก่อนนะครับมันดูต่ำๆไปเนาะโอเคนะครับก็จะใช้ตัวฟังก์ชันเอ้ไม่ใช่ฟังก์ชันตัว เดี๋ยวผมเอาตัวแปรมาก่อนนะก็คือตัว c นะครับให้เท่ากับตัวของฟังก์ชันที่มีชื่อว่า f get c นะครับ <coughs> นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการอ่านข้อมูลในไฟล์ต้นฉบับนะฮะไฟล์ต้นฉบับผมเอาไว้ในตัวแปรก็คือตัวของ เอฟ พี วัน นะครับ อันนี้มันจะเป็นอ่านไฟล์อ่านทีละค่านะครับ fget จากนั้นผมก็จะใช้ตัว while loop นะครับในการอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำการถ้า c เนี่ยไม่เท่ากับตัวของ E O F นะครับผมก็คือ end of file นะครับถ้ามันยังไม่จบการทำงานเนี่ยผมก็จะให้มันใช้ตัวฟังก์ชัน f put นะครับถ้าจำไม่ผิด f put นะครับเท่ากับตัว c แล้วก็ไปใส่ไว้ในตัวของไฟล์ที่ สอง ก็คือตัว เอฟ พี ทู เนาะนะครับจากนั้นผมก็จะทำการให้ตัว c เนี่ยเท่ากับตัวอ่านค่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ f gets นะฮะ get c นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น เอฟ พี วัน แบบนี้นะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมออกจาก loop นะครับผมผมก็จะให้มันปริ้นคำว่าอ่าอะไรดีอะ complete copy นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็จะออกจากไฟล์ก็ใช้ฟังก์ชัน f close นะครับอ่าอันนี้เป็น เอฟ พี วัน นะฮะอ่าตัวมาก็จะเป็น f close เป็น เอฟ พี ทู นะฮะอ่ะอ่า เอฟ พี ทู อุ้ย เอฟ พี ทู แบบนี้นะฮะอ่านะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าจากนั้นก็ลองรันดูนะครับอ่าไม่มี error อะไรเนาะเดี๋ยวนะอ่า f put อ๋อ ผมต้อง C ด้วยนะครับ อ่า นะครับ <laughs> F put C นะครับ อ่าลืมไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นก็มาลอง test ระบบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า first นะ ก็เป็น f i r s t นะครับ txt นะครับ อ่า ไฟล์แรก ไฟล์ที่ สอง ที่ผมจะเอามาใส่ก็คือตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรดี ผมตั้งชื่อว่า second แล้วกัน second txt นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า complete copy นะครับผม โอเคนะครับ ผมพอเขียนคำสั่งเรียบร้อยนะครับ ผมเราก็จะมาเช็คในไฟล์ตัวนี้ มันก็จะได้ไฟล์ตัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือไฟล์ที่มีชื่อว่า second ที่ผมสาธิตไปในเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ลองคลิกเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ข้อมูลที่มันได้นะครับ ก็จะได้คำว่า Ohio World นะครับ ตามเหมือนต้นฉบับที่ผมเขียนนะฮะ ไฟล์ในตอนแรกๆนะฮะ ก็ข้อมูลเหมือนกันนะครับ Ohio World นะฮะอ่าประมาณประมาณนี้นะครับผมอ่าเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สาธิตวิธีการ Copy ข้อมูลใน text file ไปยังอีก text file หนึ่งนะครับผมอ่าก็คลิปวิดีโออันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ basic นะครับผม ก็สามารถที่จะไปทำตามกันได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ